สวัสดีครับ ถ้าเราลืมรหัสผ่าน ของแอป Youpik เราจะทำยังไง วันนี้มาดูกันนะครับ กดเข้าที่แอป Youpik เลย เราจำรหัสไม่ได้ นี่เลยง่ายสุดลืมรหัสผ่านนะครับ กดเข้าไปเลย นะครับ ก็ ใส่เบอร์โทร นะครับ ใส่เบอร์โทรแล้วก็กดส่งตรงนี้นะครับ จะมี SMS เข้ามานะครับ มาแล้วนะครับ เนี่ยครับ มันก็เข้ามาแล้ว 1801 นะครับ 1801 ใส่ไปตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีเวลาให้1นาทีนะครับ 1801 นะครับ เนี่ย กดรหัสยืนยันนะครับ ตรงนี้เขาก็จะให้เราใส่ password ใหม่นะครับ ก็ตั้งไปเลยนะครับ ก็ อย่างน้อย6ตัวนะครับ อย่างน้อย6ตัว ผมก็จะตั้ง 1 2 3 4 5 นะครับ ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ รหัส6ตัวก็ต้องมีภาษาอังกฤษ กับตัวเลขนะครับ เนี่ย กดส่ง เรียบร้อยนะครับ เราก็มาลองเข้ารหัสนะครับ เมื่อกี้เราตั้งรหัสใหม่ไปแล้วนะครับ1 2 3 4 5นะครับ นี่ เห็นไหม ง่ายๆนะครับ ง่ายๆ มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ง่าย มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองออกจากระบบก่อนนะครับ ออกจากระบบให้ดูนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ มีอีกวิธีหนึ่ง ถ้าเราลืมรหัส นะครับ ก็ เข้าแบบเราไม่ต้องจำรหัสเลยนะครับ ก็เข้าแบบกด SMS เลยนะครับ ตรงนี้เราจะไม่ต้องใช้รหัสผ่านนะครับ นะครับใส่เบอร์โทร อย่าลืมนะเรากด SMS เนี่ยเลยนะครับ ใส่เบอร์โทรแล้วก็กดส่งนะครับ รอ 1 นาทีนะครับก็กดเข้าไปที่ข้อความที่เขาส่งมานะครับก็8668นะครับ ใส่ไปนะครับ8668นะครับ เข้าสู่ระบบ นะครับ เห็นไหม เข้าได้แล้วง่ายๆแค่นี้เองนะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับ มี2วิธีนะครับมี2วิธี หรือ เรายังสามารถที่จะ เปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับก็คือเข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัว นะครับไปที่รหัสผ่านนะครับ เนี่ยครับเราใส่รหัสเก่าไปแล้วก็ใส่รหัสผ่าน แบบนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้โอเคนะครับ